สวัสดีครับ ก็อยู่กับผมนะฮะ Plern Zone นะครับ อยู่กันในเกมอ่า Poke Saga นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะพูดถึงโปเกมอนเทพที่ใช้แบกเกมนะฮะ ก็สามารถหาได้ทุกคนด้วยตัวนี้นะฮะ ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจการทำคลิปต่อไปด้วยกันครับ แล้วก็สำหรับใครที่ติดตามเกมได้ผ่านส่วนของ playlist poke saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะครับ แล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาเลยที่หน้าช่องนะครับ อีกช่องทางการกด Super Thanks ของคุณใต้คลิปต่างๆ ก็สามารถกดได้เช่นกันนะฮะ โอเคนะฮะ ตอนนี้ก็ระบบ YouTube เขามีไอ้ระบบนั้นนั่นเองนะ อ่า collab กับอ่า Shopee Affiliates นะฮะ ผมก็สามารถอ่ากดดูที่อ่า description ได้นะครับ ผมก็จะมีสินค้าอยู่นะฮะ ก็สามารถที่จะอ่าเข้าไปครับจับจ่ายใช้สอยกันได้นะฮะ เป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับที่ผมใช้ในการอ่าทำคลิปวิดีโอนี่แหละนะครับ มันจะเป็นโน้ตบุ๊ก คอมพิวเตอร์ เมาส์ คีย์บอร์ด ไมโครโฟน อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถเข้าไปดูใต้คลิปได้เลยนะครับผม อ่ะ โอเค ก็โปเกมอนเนี่ยนะครับ ที่เป็นตัวแบกเนาะ อ่า หลายๆ ไอ ดี คือแทบจะมีทุก ไอ ดี เลยที่ทุกคนจะต้องมีนะฮะ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็สายฟรีก็สามารถมีได้นะครับ ตรงนี้ นี่เลย ผมจะพาไปดูตัวนี้ครับ นี่เลย ลูเกียนะฮะ นี่ วันนี้เราจะมานะครับ รีวิวนะฮะ ลูเกียกันนะฮะ ซึ่งลูเกียแน่นอนนะฮะ หาจับได้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูที่จับก่อน ลูเกียหลักๆเลยนะครับ มีสุ่มกาชากับจับนะฮะ แต่ว่าผมอาจจะแนะนำนะครับ ให้ไปจับมากกว่านะครับ ลูเกียเนี่ยจะอยู่ในสภาพอากาศนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะ เข้าไปที่กลยุทธ์นะฮะ นี่เลย ลูเกียจะอยู่ในฝนตกหนักมากนะครับ นี่เลย จะอยู่ตรงนี้เนาะ เมื่อใดที่มันมีสภาพอากาศฝนตกหนักมากก็แนะนำให้มาจับลูเกียกันตรงนี้นะฮะ ฟรีๆนะฮะ คราวนี้เนี่ยลูเกียเนี่ยสามารถใช้ทำอะไรได้บ้างครับ หลักๆเลยนะฮะ ลูเกียความสามารถของมันก็คืออ่ามันมี damage ที่แรงมากนะฮะ แล้วก็มีความถึกด้วยนะครับ ก็คือมันสามารถเพิ่มพลังโจมตีตัวเองได้ เพิ่มความถึกตัวเองได้นะครับ ก็สามารถที่จะเอาไปเล่นอะไรก็ได้นะครับ สามารถที่เล่นโดยที่ไม่ต้องมีตัว support ก็ได้ มันสามารถผ่านได้ด้วยตัวมันเองนะฮะ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวแบกทีมที่ดีมากๆ เล่นได้ตั้งแต่ต้นเกมยัน late game เลยนะฮะ ตัวนี้นะครับ อ่า มีร่าง master ด้วยนะฮะ มีร่าง resonance ด้วย ครบถ้วนสมบูรณ์นะฮะ อ่ะ โอเค วันนี้ก็จะพามารีวิวลูเกียกัน ในคลิปนี้จะพามารีวิวร่าง master ไปเลยละกันนะฮะ เพราะว่าไงทุกคนเล่นลูเกียก็ต้องไปถึงร่าง master แล้ว ส่วนร่างแดงเนี่ยจะใช้หนังสือเยอะหน่อย อันนี้ก็แล้วแต่ปัจจัยแต่ละคนนะฮะ ลูเกียครับเป็นโปเกมอนประเภทพลังจิตบินนะฮะ ตัวนี้ผมบอกเลยว่าเก่งมากๆ ค่าพลังเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันหกสิบสอง ลูเกียเป็นโปเกมอนนะครับโจมตีนะครับประเภท Special Attack หรือโจมตีสายเวทนะครับมีค่าพลังโจมตีเวทนะครับ Special Attack ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับมีโจมตีกายภาพ หนึ่งร้อยสามสิบ มี เอช พี ค่อนข้างสูงนะฮะ สองร้อยสิบเจ็ด นะฮะพลังป้องกันกายภาพ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ป้องกันเวท หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ผมถึงบอกไงว่ามันถึกด้วยมันตีแรงด้วยนะฮะ speed หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับ นิสัยนะครับที่ดีที่สุดของลูเกียก็คือนิสัยโบราณครับตบหนักๆไปเลยนะฮะตรงนี้ส่วนคุณสมบัตินะครับให้ใช้แบบนี้เลยนะครับก็จะเป็น speed up นะครับเลเวลสามนะฮะแล้วก็ adaptability นะครับอันนี้นะครับมันจะทำให้ท่าพลังโจมตีนะครับของธาตุเดียวกันเช่นพลังตีธาตุบินพลังโจมตีธาตุพลังจิตแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า skill โจมตีของลูเกียเป็นบินและพลังจิตทั้งนั้นเลยนะถือว่าครบถ้วนสมบูรณ์นะครับในส่วนของอาวุธนะครับให้ลูเกียนะครับใส่เป็นเขี้ยวมังกรไปนะฮะใส่เขี้ยวมังกรนะครับของจริงนะครับตรงนี้เลยแล้วก็กล่องข้างในนะครับถุงเคลือบโตนะครับให้ใส่กล่องสีแดงลูเกียเป็นประเภท ดี พี เอส Tank นะฮะ ดี พี เอส Tank ก็ใส่เป็นกล่องแดงไปเลยมันจะติดคลิผมบอกเลยว่าถ้าลูเกียติดคลินี่คือตายหากันหมดนะฮะบอกก่อนเลยตรงนี้ อ่าในส่วนของริบบิ้นนะฮะแนะนำนะครับอ่าจะมีริบบิ้นอยู่นี่ครับให้ใส่ริบบิ้นหล่อนะฮะผมจะแนะนำเสมอนะครับเวลาอ่าใครที่นะครับอ่าเล่นตัว ดี พี เอส หรือเล่นเน้นสายโจมตีหน่อยให้ใส่ริบบิ้นหล่อไปเลยมันจะเป็นริบบิ้นชนะธาตุนะฮะถือว่าดีมากนะฮะตรงนี้แล้วก็ อ่าไปดู rune กันหน่อยนึงแน่นอนตัวนี้เป็นโจมตีสาย Special Attack ใช่ไหมครับแล้วก็กึ่งแทงด้วยนะฮะตัวนี้แนะนำให้ใส่ Secret Boss นะฮะมันจะเพิ่มพลังโจมตีนะครับเวท สามเปอร์เซ็นต์ ป้องกันเวท สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี ability พิเศษถ้าเกิดเราใส่ สอง ชิ้น สี่ ชิ้น แล้วก็ หก ชิ้นตามลำดับเนาะสามารถใส่ได้ครับหรือจะใส่เป็นอ่าเซเลโรซิสก็ได้เหมือนกันใส่ได้ สอง อันเนาะตรงนี้ ในส่วนของค่าความสัมพันธ์หรือชะตาโปเกมอนเนี่ยนะครับ ก็จะมีเจ้ามังกรตัวนี้ที่มันเปลี่ยนร่างมาจากคีบโกะเนาะ ตัวนี้จะให้พลังโจมตีเวทครับแล้วก็คาบิกอนธรรมดาจะให้เป็น เอช พี แอปโซให้เป็น speed แล้วก็เรซิลัมให้เป็นโจมตีเวทเนาะนอกจากนี้ครับก็สามารถปลดต่อเนื่องได้ครับใช้กระดิ่งชุด belt ที่หาจากได้ร้านสหพันธ์นะตัวนี้ก็มาปลดล็อกได้ก็จะมีเคโรมัสึหรือเกงโคกะนะครับมีมิมิคิวนะครับมีสตามี่นะครับร่างพิเศษเนาะแถวบนครับจะมีเรคอซ่าครับมีโฮโอแล้วก็มีมิวนะฮะสามารถปลดล็อกเปอร์เซ็นต์ได้นะครับก็เก่งขึ้นอีกเท่าตัวเลยนะครับ ต่อมาเรื่องค่าความสนิทนะครับก็อัปเกรดตามเลเวลเนาะตรงนี้ไม่มีอะไรมากค่าความสัมพันธ์ด้วยนะครับเรามาดู skill ของร่าง master ดีกว่านะฮะ อ่ะร่าง master ครับจะมี skill passive นะครับเป็นโพไซดอนนะฮะโพไซดอนเนี่ยเขาบอกว่าถ้ามีลูเกียในฉากต่อสู้ครับทุกครั้งที่โจมตีนะครับอ่ะทุกครั้งที่โปเกมอนธาตุบินนะฮะฝ่ายของเราปล่อย skill นะฮะ เขาบอกว่านะครับมีโอกาสนะฮะ ได้รับความโกรธ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็เพิ่มทางโจมตีเวทนะครับโจมตีกายภาพป้องกันเวทป้องกันภาพให้กับตัวเอง ห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าดีมากเป็นคือเป็น buff เลยนะฮะ ต่อไปเป็น skill Calm Mind ครับ Calm Mind เป็น skill ที่เอาไว้ใช้นะครับเพิ่มในส่วนของนะครับภาพพลังโจมตีนะครับพลังป้องกันนะครับทั้งสองทางเลยไม่จะเป็นกายภาพหรือเวทนะครับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะถือว่าดีมากนะครับผมแล้วก็เมื่อใช้ skill เป็นครั้งแรกนะครับจะเพิ่มนะครับ damage Special Attack อีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ คือมาถึงก็เปิด Calm Mind ก่อนอะรับรองนะครับลูเกียตีคีตีหนักตีแรงมากๆนะฮะ แล้วก็ skill โจมตีธาตุถัดไปครับเป็น Psyshock นะฮะอันนี้จะเป็น skill โจมตีที่เป็นธาตุพลังจิต นะครับผมสร้างความเสียหายธาตุพลังจิตเป็น Special Attack แล้วก็ตัวเองบินสูงเนาะ แล้วก็เขาบอกว่ามีโอกาสติดคีค่อนข้างสูงเมื่อติดคีแล้วเนี่ย damage จะแรงขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโหดมาก Aero Blast นะฮะเป็น skill โจมตีธาตุบินนะครับสร้างความเสียหายธาตุบินนะฮะเป็นแบบ Special Attack นะครับแล้วก็บินสูงด้วยนะครับแล้วก็ติดคลิกก็แรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับถ้าไม่ตายเป็น Hurricane ครับ Hurricane เป็น skill กลุ่มธาตุบินนะโคตรแรงนะฮะตัวนี้อันนี้นะครับมาถึงก็จะลบโล่อมตะของเป้าหมายเลยแล้วก็โจมตีเสร็จก็จะบินสูงขึ้นไปคลิกก็จะแรงขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสามารถตีโปเกมอนที่บินอยู่ได้ด้วยนะตรงนี้ถือว่าโหดมาก skill โคตรแรงเลยนะฮะตรงนี้ ต่อมาเป็น skill Z กันบ้างนะฮะ skill Z นี้ไม่มีอะไรนะครับตรงนี้เดี๋ยวขอเช็คก่อน ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะ ตรงนี้ก็ ส่วนก็จะเป็นเหมือนเดิมครับก็แค่แรงขึ้นส่วน skill ยีนนะฮะก็จะเป็น Smart Gene นะฮะ Smart Gene เนี่ยเพิ่ม speed ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเกิดถูกโจมตีก็จะเพิ่ม damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถาวรนะครับเรามาดู skill ลึกลับแปดช่อง basic basic กันนะครับก็ใส่ตามนี้ได้เลยนะครับก็จะมีโล่อมตะนะครับ มี speed up นะครับมีเลือดนะครับที่เป็นกรอบสีทองหมดเลยนะแล้วก็มีโจมตีเวทนะครับป้องกันนะครับกายภาพ critical เนี่ยต้องมีนะของดีแล้วก็จะมีนี่ครับเด้งเลือดนะฮะแล้วก็มีพลังป้องกันกายภาพหลักๆนี่คือ basic นะครับของ skill ลึกลับที่โปเกมอนประเภทโจมตีสายเวทต้องใส่นะฮะอันนี้คือ basic เลยนะครับเวลาผมวิเคราะห์วิเคราะห์ ไอ ดี หรือรีวิวอะไรสักอย่างหนึ่งผมจะแนะนำแปด skill ลึกลับนี้เสมอนะฮะแปด skill นี้คือใช้ได้ทุกตัวนะฮะที่เป็นโจมตีสายเวทแต่ถ้าเป็นสายกายภาพทำไงล่ะนะครับถ้าเป็นสายกายภาพก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นหมัดตรงนะฮะก็จะเป็น เอ ที เค สามสิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองนะครับในส่วนของเครื่องประดับนะฮะ basic basic เลยนะครับ ถ้าเป็นประดับนะครับที่เป็น อ่าจะพาไปดูก่อน ถ้าเป็นประดับสีทองธรรมดานะครับสำหรับอ่าลูเกียเนี่ยนะครับมันมีอยู่สองเซตนะครับที่จะสามารถใส่ได้นะครับ ก็จะเป็นเซตสกายฟิกตรงนี้นะครับ จะได้พลังโจมตีเวทกับ speed หรือจะใส่เป็นเซตอาซาก็ได้นะครับ ได้โจมตีกับ speed เหมือนกัน หลักๆ ถ้าเป็นสีทองก็ใส่แบบนี้นะครับ อ่ะแต่ถ้าเป็นทองคำล่ะ ทองคำแนะนำนะครับ เบื้องต้นเป็น Supreme Supreme เนี่ยถามถามว่าทำไมต้องใส่ Supreme Supreme มีอัตราเพิ่มคีด้วย ซึ่งมันจะเหมาะสำหรับลูเกียค่อนข้างมาก แล้วก็มีเพิ่มพลังโจมตีเพิ่ม เอช พี เพิ่ม speed ด้วยครบถ้วนสมบูรณ์ แล้วก็ประดับ Supreme เนี่ยเป็นประดับทองคำเริ่มต้นที่เลเวลหนึ่งนะครับ สามารถสวมใส่ได้ใครก็ใส่ได้นะครับ ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์ ไม่ต้องไปนั่งหาประดับลดเวลเลยนะฮะ อันนี้สามารถสวมใส่ได้ตั้งแต่เลเวลหนึ่งถ้าเป็นประดับอย่างอื่นอย่างเงี้ยดูดิเริ่มที่ เก้าสิบห้า นะครับ ถ้าเกิดเลเวลไม่ถึงมันก็ใส่ไม่ได้ถูกไหมอ่านอกเหนือจากอ่า Supreme เสร็จปุ๊บเนี่ยจะใส่ประดับนี้ก็ใส่ประดับวอลคิงครับอ่าประมาณนี้เนาะ วอลคิงก็จะเน้นเป็นสาย damage หนักๆเลย นะครับตรงนี้ไอ้พวกวอลคิงเนี่ยมันจะมีพวก เพิ่มความเสียหายใน turn แรก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้เนาะอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราใส่วอลคิงใช่ไหมครับ damage ใน turn แรกก็จะแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเนี่ย ถ้าเป็นระดับ สอง ก็สอง turn แรก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ระดับ สาม ก็สาม turn แรก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพราะนั้นเวลาเราใส่วอลคิงนะผมแนะนำกันนะ ถ้าเราใส่ประดับเซตวอลคิงเนี่ยเราต้องปิดศัตรูให้ได้ภายใน สาม turn ถ้าเกิดเราอัพถึง Storm สามเนาะแต่ถ้าหลังจาก turn สามไปมันจะกลายเป็นตีธรรมดานะครับอันนี้ต้องระวังให้ดี มันจะไม่เหมือน Supreme นะครับ Supreme เนี่ยนะครับเขาบอกว่าความเสียหายจะแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้มันไม่ได้กำหนดว่าจะต้องเป็นกี่ turn ถูกไหมครับ มันจะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไปทุกๆ turn อันนี้ก็ถือว่าดีกว่านะครับ ในความคิดของผมผมว่า Supreme เนี่ยมันค่อนข้าง balance ดีนะ แต่ว่าวอลคิงเนี่ยจะเหมาะสำหรับตัวที่ตีแรงๆเลย ปิดภายในสาม turn นะเนี่ยจบนะฮะ ตรงนี้เนาะโอเคนะ ที่เหลือก็จะเป็นพวกประดับเพิ่มฮิตเพิ่มควบคุมแล้วก็ประดับสายแท้งซึ่งไม่ได้เหมาะกับลูเกียนะครับ ส่วน Thunder กับโฮโอเนี่ยมองข้ามไปก่อนเพราะมันเป็นระดับขั้นสูงนะฮะ ถ้าเป็น Thunder เนี่ยก็จะเน้นพลังด้านความเร็วนะครับ ตีเดี่ยวกลายเป็นกลุ่มนะฮะ ถ้าเป็นประดับโฮโอเนี่ยก็จะทำให้มี สอง ชีวิตเพิ่มพลังโจมตีได้ด้วยนะครับ ก็ถึกขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะเรื่องประดับก็จะประมาณนี้นะครับ ตีบวก ยี่สิบห้า up เลยเพราะทำร่าง Master ได้ แล้วก็ทำร่าง Resonance ได้ด้วยนะครับ อ่ะตรงนี้ก็ยีนจูเนียร์อัพสามดาวครับยีอำนาจอัพห้าดาวนะ อ่ะก็จะจบไปนะสำหรับการรีวิวลูเกียคร่าวๆนะ อันนี้คือตัวแบกนะครับ ก็หลักๆนะครับลูเกียนะครับสามารถเอาไปทำอะไรบ้างครับ หลักๆเลยลูเกียเอาไปผ่านด่านสิครับ รออะไรฮะลูเกียต้องไปผ่านด่านครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเล่นผ่านด่าน โดยใช้ลูเกียกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ผมจะไม่ได้รีวิว skill เลยมากนะครับ จะพาไปดูสรรพคุณของลูเกียเฉยๆลูเกียส่วนใหญ่ก็ เอาไปผ่านด่านกันนะครับ สมมุติเล่นด่านนี้ ผมก็จะเอาลูเกียไปผ่านด่านนะครับ ลูเกียเนี่ยเหมาะสำหรับผ่านด่านมากๆนะฮะ แม่งไปได้หมดทุกที่ทุกทางทุกเวลาจริงๆนะฮะอ่าลูเกียก็ไปผ่านด่านครับ มาถึงก็กดคาไมครับ แล้วก็จัด skill อะไรก็ได้ครับ เนี่ยเล่นผ่านด่านดีมาก คือสามารถไปได้ในตัวคนเดียวนะฮะ เนี่ยสามารถไปได้เลย แบกด่านได้แบบชิวๆนะฮะ เนี่ยเล่นไปผ่านด่านสบายนะครับ อันนี้ที่ผมให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะแต่ตัวไม่ได้เก่งมากนะฮะแต่ผมแค่จะพาไปดูว่ามันไปทำอะไรได้บ้างเนี่ยมันจะเน้นผ่านด่านได้ดีมากๆแค่ตัวคนเดียวนะครับนี่คือความสามารถของลูเกียนะครับอย่างที่หนึ่งนะฮะ ต่อมาลูเกียนะครับเอาไปทำอะไรต่อนะครับลูเกียหลักๆก็ ผ่านด่านเสร็จนะครับเอาไป พี วี พี ก็ได้นะเออเอาไป พี วี พี ก็ได้นะตอนนี้ลูเกียมีพลังอะไร เก้าล้านกว่านะครับอ่าลองไป พี วี พี เล่นดูก็ได้สมมุตินะ อันนี้ พี วี พี หนึ่งต่อสามมันก็จะดูโหดไปนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ผมแค่นะครับสร้างสถานการณ์ขึ้นมาเฉยๆนะว่ามันสามารถเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองไปสู้แบบตัวไม่ได้เก่งมากแล้วกันแปดล้าน แล้วตัวไหนจะสู้เราจะสู้เขาได้บ้าง <laughs> อ่ะสู้กับสิบเอ็ดล้านก็ได้ เดี๋ยวผมจะให้ลูกเกียร์ตัวเดียวนะครับก็ตีไปก็จะพาไปดูเฉยๆว่ามันเหมาะกับอะไรบ้างมันเหมาะกับสะพานดานมันเหมาะสำหรับไปสู้ arena ได้ตัวคนเดียวก็สู้ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปนี่ครับ อ่ะตีไป เนี่ยก็สู้ได้สู้ได้สบายไม่มีปัญหา นะครับ อ่ะอันนี้ก็จัดบินไปเลย ปึ๊บเห็นไหมทะลุโล่มาตะ นะครับ skill ของมันประมาณนี้ อ่ะถามว่าลูเกียเอาไปทำอะไรอีกครับ ก็ยอดนิยมหน่อยก็คือไปลงข้ามเซิร์ฟนะครับ ลงข้ามเซิร์ฟนี่คือแบบว่ายอดนิยมมากๆนะฮะอ่ะผมจะพาไปลงข้ามเซิร์ฟตอนนี้ไม่ยังไม่ใช่ช่วงเวลานะแต่ว่าพาไปลงได้ครับ เดี๋ยวจะพาลูเกียไปลงข้ามเซิร์ฟเล่นๆสนุกๆนะ มีใครเล่นบ้างเนี่ยหาคนเล่นยากเหมือนกันนะเนี่ยต้องรอดูก่อนนะ อ่ะลูเกียก็สามารถที่จะเอามาใช้เล่นอ่าด่านอ่าด่านเขาเรียกนะ ข้ามเซิร์ฟได้นะครับ ก็สามารถเอาไปลงได้หลากหลายอย่างนะครับก็คือผมอย่างที่ผมบอกคือมันเป็นตัวแบกค่อนข้างดีนะครับสามารถเล่นได้ตั้งแต่ต้นเกมจนถึง late game เนาะตรงนี้นะครับอ่ะ skill ทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วเนาะมันก็เอาเจาะ skill ประมาณนั้นนะฮะ อ่าเรื่องการเล่นกับทีมเนาะการจัดทีมของลูเกียเนี่ยหลักๆก็จะมีทีมบินนะฮะจะเล่นไปทางทีมบินเอา เอาทีมตามธาตุก่อนนะ ทีมบินเนี่ยนะครับก็ จะยืนกันประมาณนี้ เขาก็จะมีอ่าตัวโฮโอครับแล้วเขาจะมียักษ์เขียวนี่คือทีมบินนะฮะ ทีมบินในเคสนี้เนี่ยก็คือการจัดทีมแบบไม่มีเรคอซ่านะฮะ อ่าปกติเนี่ยทีมบินจะเล่นแบบนี้ถูกไหมครับอ่าเป็นสามบินที่โหดมากๆแต่บางคนเนี่ยไม่ได้เล่นสายเติมหนักหรืออะไรเงี้ยจะทำเรคอซ่าไดแม็กไม่ไหวก็จะต้องเล่นเป็น ลูเกียแทนเพราะลูเกียร่างแดงก็โหดมากแล้วอันนี้คือทีมบินเนาะอันนี้ทีมบินที่สามารถจัดได้นะเป็นทีมยอดนิยมมากๆนะฮะอ่าโอเคเนาะ คราวนี้เนี่ยถ้าเป็นทีมพลังจิตเนี่ยเล่นยังไงนะครับ ทีมพลังจิตเนี่ยหลักๆเนาะ ทีมพลังจิตเนี่ย จะเล่นกับลาติออสกับลาติอาสนะฮะจะเล่นแบบนี้ จะไม่ไปเล่นกับทาปูเขาเรียกนะจะไม่ได้เล่นกับทาปูเลเล่นะ ส่วนใหญ่จะเล่นกันแบบนี้นะครับจะเป็น ลูเกียร่างมาสกับ ลาติออสกับลาติอาสแค่นี้ก็ buff ลูเกียโหดแล้วนะครับเล่นประมาณนี้นะฮะอ่ะโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับไกด์เล่นลูเกียนะครับลูเกียเป็นโปเกมอนที่เป็นโปเกมอนมหากาพย์ที่เก่งมากนะฮะสามารถหาได้ฟรีๆโดยการจับหรือสุ่มกาชาก็ได้นะครับผม อ่าโอเคผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ครับก็ท่านชมนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Plern Zone ด้วยกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดี